สวัสดีค่ะ ด้านหน้าเป็นเกล็ดตายนะคะ ด้านหลังจะเป็นยางยืดแบบไม่มีซิปนะคะ ไซส์ประมาณ สาม เอ็กซ์ แอล เอว สามสิบสี่ สะโพก สี่สิบห้า ความยาวปิดเข่า ยี่สิบสี่ ใต้ขอบนะคะ ทำเป็นแบบไม่มีซิปนะคะ สวมขึ้นมาได้เลย จากริมกระดาษไว้เข้ามา ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นกลางเป้า จากริมบนวัดลงมา สอง นิ้ว สอง นิ้ว ตีมาเป็นเส้นเอวค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ได้วัดเป้ามา ใช้สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะ สะโพกจริง สี่สิบห้า หารด้วยสาม เท่ากับ สิบห้า ไซส์ใหญ่นะคะ ลบไป สาม นิ้ว เหลือ สิบสอง นิ้ว จากเอววัดลงมาเลยค่ะ สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้าไซส์ใหญ่นะคะ เป้าจะยาววัดขึ้น สาม นิ้ว สาม นิ้ว ถ้าไซส์เล็กเป้าไม่ยาวนะคะ ก็ สอง นิ้วครึ่งนะคะ ตีมาค่ะ เป็นเส้นสะโพก หาสะโพกนะคะ สะโพก สี่สิบห้า นิ้ว หารสี่ ด้านหน้าทำเป็นเกล็ดตายนะคะ สี่สิบห้าสะโพกนี่วัดพอดีแบบนิ้วจับใส่วัดได้นะคะ หารด้วยสี่ สิบเอ็ด นิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ วัดมาเลยค่ะ ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะ ชิ้นหน้าเป็นเกล็ดตาย ตีตรงๆมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นจากมุม อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ วัดออกมาหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดขาดไปสองขีดนะคะ สองนิ้ว จากมุมวัดขึ้นมาหนึ่งนิ้ว โค้ง สามจุดนะคะ เป็นออกขาตรงๆบานนิดๆนะคะ ตีตรงมาได้เลยค่ะ ความยาวตามแบบปิดปิดเข่านะคะ หรือว่าตามต้องการได้เลยค่ะ จากเอวลงมา ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ตีตรงมาค่ะเป็นความยาว ตรงนี้สะโพกนี้ตีตรงมาได้เลยนะคะเพราะว่า เขาจะไม่บานมาก แบ่ง เกณฑ์ผ้านะคะเส้นกลางหน้าขา จากเป้ายื่นกับสะโพก จับแบ่งครึ่งค่ะ หาเส้นกลางหน้าขานะคะเป็นเกณฑ์ในการวางผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิด ได้แล้วก็วัดค่ะจากมุม สี่นิ้วสามจากมุมนะคะสี่นิ้วสามก็วัดมาค่ะ สี่นิ้วสาม สี่นิ้วสามก็เบียดนะคะขาดไปสองขีดห้านิ้ว ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับเวลาวางผ้าก็วัดจากริมผ้าเข้ามานะคะ จะได้ไม่บิด เอว เอวเป็นเอวยางยืดนะคะด้านหลังแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นเกล็ดตาย กระเป๋าเฉียง ก็จะต้องหาเอวเนี่ยจะต้องใช้สะโพกเพื่อที่จะดึงขึ้นมาได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีซิป จาก กลางเป้านะคะวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก วัดลงมาครึ่งนิ้วสำหรับที่จะฝานเอวด้านหน้านะคะอันนี้ด้านหน้า เอวสามสิบสี่ หารสี่ แปดนิ้วครึ่ง บวกเจ็ดไปหนึ่งนิ้วนะคะเก้านิ้วครึ่ง ก็วัดมาค่ะเก้านิ้วครึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ชิ้นหน้าจะบวกไปอีก ประมาณหนึ่งนิ้ว เพราะว่าไม่มีซิปนะคะเดี๋ยว ด้านหลังเขาจะตีมากเกินไป โค้งมาค่ะ เก็บหนึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้ว ความยาวประมาณสี่นิ้วครึ่ง ถ้ามีหน้าท้องก็สี่นิ้วนะคะ อันนี้คือเกล็ดตาย กระเป๋าเฉียงวัดเข้ามานิ้วครึ่ง วัดลงหกนิ้ว ถ้าใส่เล็กก็ห้านิ้วครึ่งนะคะ ใช้ไม้โค้งโค้ง ปิดเกล็ดนะคะฟานเอวด้านหน้า วัดด้านหน้าไว้ไว้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ จากที่ที่วัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ วัดมา ประมาณเก้านิ้วสาม จากจุดนี้นะคะ ปิดเกล็ดแล้วก็วัดมา ประมาณเก้านิ้วสาม ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเสร็จนะคะ ถ้าชอบบานจะตีบานออกนิดหน่อยได้นะคะ ครึ่งนิ้ว ประมาณครึ่งนิ้ว ชิ้นหน้าเรียบร้อย ดูในส่วนของชิ้นหลัง ทำในแผ่นเดียวกันนะคะ ทำเสร็จแล้วค่อยกิ้งออกไป ดูในส่วนของเป้ายื่น วัดออกมาสามนิ้ว ไซส์ใหญ่นะคะ สามนิ้ว ตีตรงมาค่ะ วัดลงหนึ่งกระเบียด เพราะว่าขาไม่ยาวนะคะ แต่นี้เราเส้นเนี่ยเขาเป็นเส้นตรง เราจะต้องวัด ให้เท่ากับด้านหน้า สิบสองนิ้วจากด้านหน้านะคะ สิบสองนิ้วแล้วก็มาวัดค่ะ สิบสองนิ้ว เพราะว่าให้เขาเท่ากันเส้นด้านหน้ากับด้านหลัง จากเส้นกลางเป้าวัดเข้านิ้วครึ่ง เป็นยางยืดด้านหลังนะคะ วัดเข้านิ้วครึ่ง ตีมาค่ะ เป็นเป้ายื่นด้านหลัง ตีมาที่มุมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นยางด้านหลังเนี่ยเราต้องการจะไม่วัดเข้านะคะ ต้องการเนื้อผ้าในการดึงยาง วัดขึ้นหนึ่งนิ้วจากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นหนึ่งนิ้ว ตอนนี้ใช้สะโพก สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะ เพราะว่าไม่มีซิป ถ้ามีซิปเนี่ย เราก็ใช้เอวอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บวกดึงยางไปประมาณ สองถึงสาม นิ้ว เขาก็จะออกมาไม่เยอะ แล้วก็ตีได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือจะต้องให้เท่ากับสะโพกไม่มีซิป เพื่อที่จะต้องดึงให้ขึ้นสะโพกนะคะ แต่ชิ้นหน้าเนี่ยทำเหมือนกันต่างกันตรงที่วัดเอวเท่านั้นนะคะ มีซิปกับไม่มีซิป สี่สิบห้าแบ่ง แบ่งครึ่ง สี่สิบห้า ที่ยังไม่ได้บวกนะคะ สี่สิบ สะโพก สี่สิบห้า หารสอง ได้ ยี่สิบสอง ก็ลบไปสามกระเบียดนะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบสอง อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า จะอยู่นี่ ก็คือ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเท่ากับสะโพกนะคะ จะได้ดึงขึ้น ตอนนี้หาสะโพก สะโพก สี่สิบห้า หาร สี่สิบเอ็ด กับหนึ่งกระเบียดนะคะ เราบวกรวมไปที่สองนิ้ว ด้านหลังสังเกตดูนะคะ เวลางานซื้อเนี่ย งานขายทั่วๆไปเวลา ไม่มีซิปเนี่ย ด้านหลังเขาจะมียางที่แบบกองกองกันอยู่นะคะ เพราะว่าจะต้องเผื่อ เผื่อพี่ที่ว่าจะได้ดึงสะโพกขึ้นนะคะ อันนี้ก็ตีมาเลยค่ะ อันนี้ไม่บานนะคะ ถ้าบานแล้วก็ตีตรงได้เลย อันนี้ไม่บาน ตามแบบเขาไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ก็ตีมาหาเส้นด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นยางยืดด้านหลังหน้าเรียบไม่มีซิปนะคะ ถ้าชอบตรงอันนี้ก็ตรงมาได้เลยนะคะ ชอบบานๆ อันนี้ตามแบบเขาจะไม่บานมาก โค้งเป้า ใช้ประมาณสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้า โค้งเป้าหลัง ปลายขาใช้เส้นเดียวกันนะคะ ขาในก็ตีมาเลยค่ะ ขาในชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเท่ากัน อันนี้ก็ก๊อปออกไปนะคะ จะเป็น จะก๊อปชิ้นหน้าก็ได้หรือจะก๊อปชิ้นหลังก็ได้ วัดเป้า เป้าจะอยู่ประมาณ ชิ้นหน้าสิบสองครึ่ง สิบสองกระเบียด ยี่สิบเก้าครึ่งใต้ขอบนะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ เป้าก็จะสบายนิดนึงนะคะ เพราะเป็นแนวแบบยางยืด เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ